ฟุตบอลวันอังคารจัดทีเด็ดคัดเน้นๆนะครับหนึ่งทีมที่น่าสนใจในวันนี้ดูจนจบคลิปแล้วจะเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะครับขออย่างเดียวครับอย่าเพิ่งรีบกดข้ามคลิปนี้ไปนะครับมาฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์กันก่อนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกข้อมูลที่สำคัญนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันที่ศึกโคปาอิตาเลียครับในคู่ของงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับจะเปิดบ้านพบกับอินทรีฟ้าขาวลาซิโอครับอินเตอร์มิลานเนี่ยพวกเขาเป็นอันดับที่1ของตารางคะแนนเกาโชเซเรียอานะครับแข่งขันมา 26 นัดชนะ 17 นะครับเสมอ 6 แพ้ 3 มี 57 คะแนนประตูได้เสียก็บวกอยู่ที่ 35 ลูกนะครับผลงานล่าสุดเองเอาชนะเจนัวมาได้1-0 ในเกมเย่าศึกเกาโชเซเรียอาครับสภาพความพร้อมวันนี้ทางซิโมเน่ อิซากิเทรนเนอร์เนี่ยเพิ่งจะเสียตัวของยานซอมเมอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่มีอาการบาดเจ็บไปนะครับทำให้วันนี้พวกเขาจะใช้โจเซฟมาร์ติเนสลงเฝ้าเสาอย่างต่อเนื่องครับหลังจากที่เพิ่งทำคลีนชีตมาในนัดล่าสุดอีกด้วยส่วนผู้เล่นที่เหลือในวันนี้ครับจะไม่มีชื่อของคาร์ลอส ออกุสโต วาเลนติน คาโบนีและมากุสตูรามนะครับที่พักรักษาการบาดเจ็บอยู่เช่นเดียวกัน และสำหรับ 11 ผู้เล่นตามการคาดการณ์ของอินเตอร์มิลานเองวันนี้จะมาในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูก็อย่างที่บอกครับเป็นโจเซฟ มาร์ติเนสนะครับกองหลัง 3 คนเป็นเบนชาแมงปาวา ฟรานเชสโก อาชาบีและอเลสซานโด บาสโตนีนะครับด้านกลางครับมีเดนเซล ดุมฟี่ นิโคโล บาเรล่า ฮาคาน ชาลาโนกลู เฮนริก มากิติยาน และเฟเดริโก ดิมาโคนะครับคู่กองหน้าใช้เป็นอังเคล คอเรอากับลาตาโร มาติเนส มาดูกันที่ความพร้อมครับของทางทีมเยือนเบียงโคเชเลสเต้บ้างนะครับทางลาซิโอเนี่ยเป็นอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนเกาโชเซเรอานะครับแข่งขันมา 26 นัดชนะ 14 เสมอ 5 แพ้ 7 มี 47 คะแนนนะครับประตูได้เสียก็บวกอยู่ที่ 13 ลูกผลงานล่าสุดเองเสมอกับเวเนเซียเกมเยือนในศึกเกาโชเซเรอามา 0-0 ครับสภาพความพร้อมวันนี้ทางมาโกบาโรนี่กุนซือของลาซิโอจะหมดสิทธิ์ใช้บริการของมาติอัสเวชิโนเอลเซอิตฮีไซลูก้าเปเยกรินีและตาตี้กาสเตยานอสนะครับที่มีอาการบาดเจ็บและสำหรับ 11 ผู้เล่นตามการคาดการณ์ของลาซิโอเองวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นคริสตอสมันดาสครับกองหลังเนี่ยมีอดัมมารูซิชมาริโอกีล่าอเลสซานโดรโรมาโยลี่นะครับแล้วก็นูโน่ตาวาเลสส่วนแดนกลางเป็นหน้าที่ของมาเตโอเกนดูซี่กับเรดาบาลายานนะครับ3ตัวรุกนั้นเป็นกุสตาฟไอซักเซนบูไลเดียและมัตเตียซักซันยี่ส่วนหน้าตัวเป้าเป็นทิยานี่นอสดิน คู่นี้จะแข่งขันกันที่สนามสตาดิโอจูเซปเป้เมอาซานะครับเจ้าถิ่นเนี่ยมีปัญหาในเกมรุกนะครับหลังจากที่ต้องเสียแนวรุกคนสำคัญอย่างมาคุสตูรามที่บาดเจ็บไป ซึ่งก็ส่งผลต่อรูปเกมอยู่ไม่น้อยนะครับหลังจากที่เกมล่าสุดเนี่ยทำได้แค่เฉือนทางเจนัวมาแค่ 1-0 เท่านั้น ขณะที่ทีมเยือนเองก็ถือว่าเป๋มาพอกันนะครับหลังจากเสมอมา 2 เกมติด โดยเฉพาะเกมล่าสุดที่พวกเขานั้นบุกไปเสมอกับรองบ๊วยมาแบบไม่มีสกอร์0-0ครับอย่างไรก็ตามด้วยประสบการณ์ของตัวผู้เล่นแล้วก็ตัวกุนซือยังเชื่อว่าทีมเจ้าถิ่นจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะครับเพราะว่าถ้าเทียบชั้นกันแล้วเนี่ยทางทรงทีมทรงบอลของทีมเยือนเนี่ยดูหนักข้อกว่าทางอินเตอร์มิลานอีกนะครับคิดว่าวันนี้เองเจ้าถิ่นน่าจะบทคว้าชัยได้ครับความมั่นใจอยู่ที่ระดับ 4 ดาวนะครับวันนี้เชียร์งูใหญ่ใส่ได้เลยครับอินเตอร์มิลานคว้าชัยที่2-0นะครับ